เอิร์ธค่ะ
อามค่ะ
หนูชื่อเอิร์ธมากับอาร์มแล้วก็หมูกระทะนี่ชูชาชูชา
ฮันเน่
แล้วคุณดูนี่ นี่นะครับ เรากินกลางทุ่ง โอ้โห ดอกไม้สีม่วงเรานี่นี่นี่บรรยากาศสดชื่นอ่ะ
โอ้โหบรรยากาศนี่
สดชื่นป่ะ
โอ้โหสุดยอด
นี่คือหมูกระทะหลักร้อยในวิวหลักล้าน
อ่า
แล้วเราจะมารีวิวกัน
หมูกระทะชุดละหกเก้าครับ
เฮ้ยทำไมชุดละหกเก้าอ่ะ
ก็ผมเดินหกเก้าไปเอาที่หลังครัวมาดิ
ฮันเน่
ใหม่สลูนะครับ
หนูสไลด์
ฮันแน่นี่ ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ
ไข่ไก่หนึ่งฟอง
นี่ งาขาวครับนี่นี่
โอ้ทำจากช้าง
มาเป็น
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวครับนี่ใส่ไปเลยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมครับนี่ ใส่ไปเลยหมักหมูต้องโรยงา
แต่เอิร์ธอาร์มรักคุณไม่โรยราเลยฮันแน่
งาขาวครับนี่ใส่งาขาวลงไปครับนี่พร้อมหมักนะ
โอ้โห โรยงา
ให้มันเข้าเนื้อกันนะครับนี่เดี๋ยวนวดไปเลยแบบนี้นี่ครับ นี่
ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงและไปทำน้ำจิ้มสูตรเด็ด
อ่าเคี่ยวน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มไก่ครับนี่ใส่น้ำจิ้มไก่ไปเลยนี่ ซอสมะเขือเทศครับ
นี
น่ี่
คุณต้องทำความดีนะ
ทำไมครับ
หาซอสเขาเทศมา
อ่ะนะ ซอสพริกครับ
อันนี้
เออซอสพริกนี่ อ่าน้ำส้มสายชูครับนี่ใส่ลงไปเลย
ใช่เปล่าน้ำส้มสายชูปะเนี่ย
หนึ่งถ้วยน้ำส้มสายชูครับ
ยอดเยี่ยมกระเทียมดองครับอันน่ะ
อ่ามาใส่ไปในหม้อของเราเลย
ไป
น้ำกระเทียมดองครับนี่ใส่ไปเลย ต่อไปก็ซีอิ๊วขาวครับ
หิวข้าว
นี่
นี่
ซีอิ๊วขาวตาลทรายครับ พริกที่เราโขลกละเอียดมาเรียบร้อยครับ
พริกนี่คือต้นหลังบ้าน
อ่าต้นหลงบ้านเด็ดมาเรียบร้อย
เพิ่ม
นี่ใส่พริกลงไปตั้งไฟครับแล้วก็เคี่ยวนะครับให้มีความข้นหนืดแล้วก็ เข้ากันนะครับใส่น้ำมันงาลงไปครับเล็กน้อยนะครับน้ำมันงานี่ใส่ไป ต่อไปก็ใส่เกลือครับเล็กน้อยครับเกลือ อ่านี่เริ่มเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราขั้นตอนสุดท้ายใส่งา
พรึมโอ้โหสวยจังเลยใส่เยอะครับผมชอบกินงาครับคุณ
นี่ใส่งาลงไปเลย นี่ใส่งา อ่าได้ดีครับ
ไป เสร็จร้อยเรียบ
เรียบร้อยสิครับอ่า
อันนี้ดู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 
ที่คุณบอกว่าร้อยเรียบนี่คือหมูชิ้นร้อยชิ้นก็เรียบนะ
ใช่
มาปรุงเพิ่มนะครับใครที่ชอบพริกกระเทียมเนี่ยมาเราจัดเต็มนี่ใส่กระเทียมไป ชอบไหมครับกระเทียมเนี่ยได้ใส่ให้เยอะ
ชอบผมพิเศษกระเทียมไปเลย
อ่า จัดไปกระเทียมนี่พริกไปเลย
โอ้ โหโอ้ยคุณเอ้ย
ขอบคุณครับ
ริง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 
อ่า ครับ
มะเดี๋ยวนี้
อ่าเดี๋ยวนี้มะนาวนะ
ฮันน่ะนี่
อ่ะ โอ้ยน้ำจิ้มเราสุดเด็ดไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำจิ้มนี่
อื
อืม
มวิวหลักล้าน
นี่ครับน้ำจิ้มเราครับผสมเรียบร้อยแล้วโอ้โห รสเด็ดแน่นอน นี่ครับน้ำจิ้มของเรา
เอาครับติดท่านครับท่านนะติดไฟติดใจอะแค่คุณฮันแน่
ฮันแน่โอ้โหนี่พร้อมแล้วนะ
อ่ะอันนี้ชุดผักและกุนเชียงนะครับคุณรู้ไหมว่านี่กี่บาท
กี่บาทครับ
สามเก้า
อ้าวทำไมสามเก้าอ่ะ
เอ้าก็เดินไปสามเก้าเอาที่หลังบ้านฮันแน่
โอ้แน่โอ้โห
ชุดนี้พร้อมแล้วคุณดูมีทั้งหมูกุนเชียงโอ้โหแล้วตะเกียบของที่นี่
โอ้ดู
ตะเกียบในยุคของโควิด
นี่
สิบเก้า เราต้องนั่งห่างกันเท่าไหร่เนี่ยสองเมตร
อ่า สองเมตร อ่ะ
แล้ววิธีการคีบคือทำไงคุณดูนี่
นี่เอื้อมไปคีบนี้ดิ
ไปครับคุณคุณอย่าโดนตะเกียบผมนะ
อ่า อ่า
อ้าวคุณดูห้ามโดนแล้วคุณทำไงคุณคีบมานี่ค
คีบุสิครับนี่นี่ผมจะให้ชิมกันนี่
ณคีบมานี่คุณนี่โอ้โห อ่ะ
อ่านี่เดี๋ยวลงย่างเลยนะ
มันยากหน่อยเฮ้สามชั้น
คุณดู
ลงเลยฟึ่มโอ้โหพักลงฮ่านี่
อ่าภาคลงล่ะ นี่ไป
ยากหน่อยแต่ ดีโอ้โหนี่เป็นไง
ยืนให้ ใช้งานหน่อยฝั่งนู้นฝั่งคุณ
นี่คุณดูเฮ็ดนี่เอาลงไปเลย
อ่า อ่า
ยุคนี้นะครับต้องอยู่ห่างไกลกันนะครับ
นี่ก็เนี่ย
อามาครับโอ้โห
โอ้คุณ
นี่
นี่
นี่คือหมูกระทะ
อ่ะ
สามชั้นมาแล้วอันนี้สามชั้นส่วนชั้นรักคุณฮะแน่คุณดูเลยแล้วคุณจิ้มคุณจิ้มคุณมาคุณจิ้มเข้ามาคุณจิ้มน้ำจิ้มมานี่คุณจิ้มน้ำจิ้มมาโอ้ยจิ้ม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 เอามาครับ หมูกระทะหลักร้อยวิวหลักล้านลงท้องครับป่ะ แล้วผมทำไง หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ทำไง
กินต่อดีครับ
กินต่อแล้วคุณดูนี่ ตะเกียบเราคีบไปเลยคีบไปเลยนี่ คีบไปเลยนี่แล้วมาไง โอ้โหน้ำจิ้มแซ่บอะแซ่บมาก แล้วคุณจิ้มไปคุณจิ้มไปหมูกระทะอือหือ อือหือ หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้เอาไงกินต่อหยุดไม่ได้ โอ้โห
อุ้ย นี่
นี่
โห
ลงน้ำจิ้มไทยใกล้ๆหน่อยไหม
นี่ น้ำจิ้มไหม
อ่านี่นี่
นี่ครับนี่จิ้มไปอย่างงี้โหน้ำจิ้มผม โหฉ่ำๆอย่างนี้เลย นี่ มาครับเดี๋ยวกินเลย
โอ้โห เป็นไงเป็นไงน้ำจิ้มเป็นไง
สุดยอด
โอ้ ได้บรรยากาศได้อารมณ์
อืม
อามสุดยอด
ยอดป่ะ
คือน้ำจิ้มอ่ะ มันจะมีความแซ่บ
อ่า
เผ็ดเปรี้ยวเค็ม
หวาน
หวานได้อารมณ์ครบรส
นี่ครับโหหมู
หยุดไม่ได้นะ
นี่ สามชั้นของผมนะครับ
มานี้สามชั้นเอาไปกินเลย โอ้โหนี่นี่
นี่โห
ผมบอกว่าสามชั้นคุณนี่ โอ้โห หยุดไม่ได้นะหยุด
ยอด
ร้อนเหรอ
อร่อยดีครับโห โหสุดยอด
หมูกระทะนะผมบอกเลย
ทำไมครับ
ง่ายๆ
ง่ายๆเลย
แล้วคุณดูได้บรรยากาศ
โห
โอ้โหมันสุดยอดจริงๆอ่ะแล้วรู้รู้ว่าเรากินหมูกระทะกี่โมงคุณบอกเวลาเข้าไปด้วย
หกโมงเช้าครับ ผมย่างกับหมูกระทะหกโมงเช้า
เรามาที่นี่กันตั้งแต่ตีห้าเพื่อมากินกระทะหกโมงเช้า
อ่ะ โอ้โห
ถามว่าคุ้มไหม
คุ้ม
คุ้มสุดๆแล้วคุณดูดิสวนสีมะม่วงเนี่ยฟ้าประทานพรหาได้ที่ไหน
อ่า
ผมเรียกว่าแกล้งเรียกว่าหมูกระทะกลางทุ่งลาเวนเดอร์เลย
อ่า
นี่โอ้โหอื้อหือ อื้อ
อร่อยมากเลยนี่
หือน่า โอ้โห อื้อหือยอด
โอ้โห หมดกระทะครับคุณเชียงเหรอโอ้โหน่ากินนะ
คุณเชียงโฮมเมด นี่มีเด็กมาแถวบ้านเรา
ครับ
มีเด็กคนหนึ่งมาบ้านทุกวันเลย
อ่ะ
เอออุดหนุนเขาหน่อย
อุดหนุนหน่อยนะ
อ่าเดี๋ยวซื้อกุนเชียงโฮมเมดเดี๋ยวคุณมาลองมาลองย่างดู
เออเดี๋ยวลองย่างกินดูอ่ามาคีบมาคีบมาย่างเลย
เออเออ นี่พี่เอฟ
นี่ขอย่างหน่อยนะเอามาชิมหน่อยดิเป็นไงฮะ
อ่านี่นี่ อ่า
แต่หมูเนี่ยสุกแล้วกินได้เลยเนี่ยมา
อ่ามากินหมูก่อนสามชั้นผมขอแล้วกันนะ
ของผม นี่ผมชิ้นใหญ่อ่ะ
อ่านี่นี่นี่
นี่ โอ้โหคุณ
อุ้ยผมรอผมก่อนด้วยรอผมก่อน
ดูมือ ตะเกียบในมือผมสั้นแล้วผมบอกเลย นี่นี่
อ่านี่
ผมจัดชิ้นเต็มปากเต็มคำเลยนี่ โอ้โหดู
ไป
นะ
เป็นไง คุณอธิบายน้ำจิ้มมันหน่อย
ผมบอกเลยน้ำจิ้มผมเนี่ย
เออ
ไม่อยากเอ้ามาให้ผมอธิบายนี่จะหาผมโม้ไง
อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายกันแล้วกันแต่ผมกินแล้วมันจะมีความเขาเรียกว่า
อ่ะ โอ้
ไม่ใช่สามรสนะห้ารส
อืมห้ารส
มีเผ็ดมีเปรี้ยวมีเค็มมีหวานแล้วรสอะไรอีกอันหนึ่งอ่ะ
อร่อยไงครับโอ้โหบอกเลย
อัน เออ
เออ
อ่ะเดี๋ยวกินยุ้นเออ
เอ๊ะคุณเชียงหน่อยครับ
โอ้ ลิ้นคุณทนความร้อนได้ดี ผมเลยคุณกินก่อนต่อให้ อันนี้คือการแสดง
ร้อนจริงโอ้
ผมรู้แก้วกินก่อน
โห
อืม อืม
อร่อยเนี่ย
มันก็ได้อารมณ์มันก็ได้อารมณ์นะเวลามาย่างเนี่ยเราไม่เคยเอาคุณเชื่อมาย่างกินเนอะ
เออพอย่างมันได้ลมนะ เออได้ลมดี
อืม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 
ใช้ได้เลย
อืมโอ้โหนี่คุณแล้วคุณอาร์มคุณดูนี่
หืม
รอรีวิวคุณดูเลย
โอ้
โอ้โหนี่ซูซ่ามานี่มารอรีวิว
น้ำลายไหลนะ น้ำลายไหลนะ
โอ้มารอรีวิวคุณซูซ่านั่งเลยนั่งลง
มา นั่งนี่มา
นั่งลงมานั่งกินตอนหกโมงเช้าแล้วคุณดูดิวิวสวยมากล้อมรอบไปด้วยต้นสีม่วงคือต้นฟ้าประทานพร
อ่า อ่ะ
แล้วคุณดูนี่เพิ่มเพิ่มเพิ่มมีดอกไม้แล้วสำคัญไม่พอถ้าคุณกินผักมันหมดแล้ว
อ่า
คุณสามารถเดินไปเก็บได้
ครับ
คุณดูดูหน้ารีวิวดู
โอ้
โอ้โห
นั่งข้างเลยเหรอ
นั่งข้างๆเลยอ่ะ
โอ้โห
ผักหมดยัง
หมดแล้วเนี่ย
โอ้โหมีแค่นี้เหรอเพิ่มไหม
มีแค่นี้เอาเพิ่มเพิ่ม
ที่นี่เขามีผักออร์แกนิก
อ่ะ
แล้วเราเก็บได้เลยคุณดูมานี่อ่ามะเขือไปลูกหนึ่ง
กินสุด
พริกหอมนี่แดงๆเลยพริกหอมเราก็เด็ดได้เลยวิวหลักล้าน นะครับหลักร้อยวิวหลักล้านนะนี่เราได้พริกแล้วไม่มีแค่พริกไม่พอคุณอามเอาไหม ใส่เหรอ มะแวง เฮ้ยเกือบพวงไม่เอา อันนี้เราไม่เอานะครับอ่านี่มาต่อครับ นี่นี่อ่านี่นี่มะเขือเทศนี่เราเก็บสดๆจากจากต้นได้เลยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาทุซ่ามานี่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 เนี่ยมะเขือเทศเราเก็บไปได้เลยเดี๋ยวเราไปไปนี่นะครับโอ้โห ไปครับเดี๋ยวเราเอาไปล้าง
อ่า
ผมพูดเลยว่ากินแล้วคุณเอาไปทำที่หลังบ้านของคุณ
โอ้โหรับรอง
แล้วคุณก็จะได้มีความสุขสดชื่น
ปูเสื้อกินกันเลยเป็นครอบครัว
อ่า
อ่า
ช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงที่เราต้องเก็บตัวอยู่กับบ้าน
อ่า อ่า
เก็บตัวก็ต้องเก็บเก็บใจเก็บไปให้ใคร
ก็ต้องเก็บ เก็บให้คนที่เรารักไงครับฮันแน่โอ้โห
ฮันแน่โอ้โห
ผม
นี่นี่จับมือแบบบลูทูธนะช่วงนี้จับมืออ่ะจับมือบลูทูธอ่ะจับมือบลูทูธอ่ะนี่เวลาเรา
จับมือชูไว้ก่อน อ่า
ช่วงนี้คือ อยู่กับบ้านเก็บตัวเก็บใจกินอะไรก็ล้างมือให้สะอาดเอี่ยม
อ่า
แล้วก็ไปไหนก็ใส่หน้ากากอนามัยช่วยคุณหมอด้วยอ่า
ใช่ครับอ่า มีความสุขกินอยู่กับบ้าน
มีความสุขสดชื่นนะ
อ่า
สำหรับวันนี้ใครอยากติดตามเอิร์ธสดชื่นและเชฟอาร์มันเกียวสามารถติดตามได้ที่
Facebook YouTube Tagple ครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมีคลิปสนุกๆนี้แถวๆหลังบ้านมาให้ดูกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคร
อ่า อ่า บ๊ายบายครับ
ับ